ค่ะ มาต่อกันนะ คลิปนี้ว่าจะทำเป็น อี พี มี อี พี หนึ่งกับ อี พี สองเลยนะ เพราะว่าอะไรไหมโอ้อยากจะเล่าเพราะว่ามันเป็นแบบ มันเป็นแบบครั้งแบบโอ้เจออะไรมหัศจรรย์จริงๆอ่ะมันมหัศจรรย์จริงๆ อย่างที่โอปะที่โอเล่าให้ฟังใช่ไหมครั้งที่แล้วอ่ะที่วันนั้นโอนอนนอนในป่าช้าน่ะนะแล้วโอเจอสิ่งมหัศจรรย์ก็คือไอ้บันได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 ลิงนั่นแหละที่โอเจอน่ะนะแต่โอมีความรู้สึกว่าเหมือนแบบเราได้ รับบททดสอบอะไรสักอย่างครั้งนั้นอะ เราโอไม่ไม่แบบ ไม่ไม่ไม่ตื่นตระหนกเออ กรีดร้องหรือว่าเราแบบยังมีสติอ่ะคือมีสติ คือถ้าเราอยู่ในศีลในธรรมอ่ะ เราจะ จิตเราอ่ะมันจะอยู่มัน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 ดึงสติมาเองค่ะโอไม่รู้เหมือนกันนะแต่ถ้าถ้าโอไม่ได้ถือศีลภาวนาในครั้งนั้นอ่ะโอคิดว่าสติโอคงแตกอ่ะ แล้วคิดมันมันมันมีความรู้สึกว่าโหกลางคืนนะคะประมาณสักประมาณสัก เราทำวัดเย็นเสร็จเสร็จก็ประมาณสองทุ่มแล้วเนาะแล้วช่วงเวลานั้นมันก็ประมาณสักประมาณเกือบสามทุ่มแล้วแหละที่โอเดินเดินเดินคืนนั้นนะนะที่โอเจอกับบันไดลิงเนี่ย แล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย เออเพอโอมากลับมาคิดทบทวนดูอะ คือครั้งนั้นอะเราไปถือศีลภาวนามันอาจจะเจอทดสอบอะไรกับเราก็ได้แล้วตอนเช้าโอก็ไม่ได้เดินไปดูว่ามันจะใช่บันไดลิงจริงๆไหมแล้วตอนที่โอเจออะโอส่งส่งตะเกียงโป๊ไปอะโอแค่เห็นแค่ตรงนี้โอก็ไม่รู้ว่าไอ้บันไดลิงอะมันไปถึงต้นไม้หรือไปถึงแต่ตอนที่โอเดินไปอะมันก็ มันเข้าล็อกพอดีตรงไหล่อย่างเงี้ยเข้าล็อกพอดีเลยค่ะ แล้วโอก็ไม่ได้ยินเสียงต้นไม้หรือว่าอะไรที่มันถ้ามันเป็น บันไดลิงที่ลากยาวติดมากับต้นไม้มันต้องมีต้นไม้ที่แบบสะเทือนมั่งอะไรเงี้ยที่เกาะไหล่เราใช่ไหมแต่มันไม่มีแล้วคืนนั้นอะโอก็นอนหลับแบบ หลับสบายมากหลับสบายจนตื่นเช้าอะนะ เราก็จะเล่าต่อพอเสร็จจากวัดนั้นใช่ไหมวัดวัดที่ที่โอไปนอนในป่าช้าเนี่ย เราก็ไปต่อกันเพื่อจะเอา กองพุ่ม ก็ตอนนั้นมันประมาณออกพรรษาโอไม่รู้แน่ว่าเขาเรียกพุ่มพระป่าพระป่าหรือว่ากฐิน นะโอก็ไม่รู้อะ โอก็ไป ไปขึ้นจากอีสานก็ขึ้นไปถึงเหนือค่ะไปที่จังหวัดตาก ก็แต่แต่วัดที่ที่อีสานอะโอไปโอได้ไปกับ หลวงปู่วัดถ้ำกองเพลนะหลวงปู่ทองพูนเอ้ยหลวงปู่บุญเพ็งก็คือวัดถ้ำกองเพลแล้วก็วัดภูทอกใช่ไหมอ่ะแล้วก็วัดอะไรแถวๆนะที่ทางอีสานนะแล้วก็ไปเจอเขาเรียกสะดือโขงอ่ะหนองคายหรืออะไรทางนู้นอ่ะ พอไปเนี่ยมันมีบึงกาฬใช่ไหมแต่ตอนนั้นอ่ะสิบปีที่แล้วโอไม่รู้ว่ามันเป็นจังหวัดบึงกาฬหรือยังหรือว่ายังเป็นอำเภออยู่ก็ไม่แน่ใจนะ ก็ไป จากจากจากภาคอีสานเนี่ยเสร็จจากภาคอีสานเนี่ยใช่ไหมเราอาโอขับขึ้นเหนือเลยค่ะขับขึ้นเหนือเพื่อจะเอาทุ่มพุ่มพุ่ม เอ่อพุ่มบุญที่จากป้าป้าเขาเอาจาก เอ่อเงินเนี่ยก้อนเนี้ยที่ทำบุญเนี่ยไปทำที่จังหวัดตากค่ะจังหวัดตากก็คือพระพระเอ่อวัดเนี้ยก็เป็นวัดสายธรรมยุทธ์คือมีพระมีพระอาจารย์พระอาจารย์ท่านเนี้ยท่านเคยมาอยู่ที่เยอรมันนะมาแบบว่ามาจำวัดอยู่ที่เยอรมันพวกป้าแล้วเพื่อนๆป้าแล้วคนเยอรมันเขาก็แบบว่ามีจิตศรัทธาก็คือจะวัดเนี้ยมันวัดที่ท่านไปจำมามันเป็นวัดที่อยู่บนดอยเลยนะคะบนดอยเป็นบนดอยที่จังหวัดตากค่ะ พอตื่นเช้ามาโอก็จะเห็นคนคนไทยภูเขาเนาะเขาก็จะถืออะไรอะไรอะที่แบบเป็นตะกร้าแล้วก็บางทีเขาก็ผูกเด็กอะผูกลูกไว้ข้างหน้าไว้ข้างหลังอะไรเขาก็เดินขึ้นเขาไปทำ ทำไร่ทำนาทำสวนอะไรข้างบนเขาอะนะแล้ววัดมันก็อยู่ประมาณตีนเขาอะ แล้วน้ำนะมันก็จะเป็นน้ำแบบไหลมาผ่านผ่านกับหน้าวัดอะไรเงี้ยเป็นน้ำแบบเป็นน้ำสายน้ำเล็กๆเป็นไหลมาตามวัดเออนี่วัดนะคะวัดที่เราไปเอาบุญบุญครั้งเนี้ยไปทำบุญที่วัดที่จังหวัดตากอะ แล้วคืนนั้น <laughs> นี่มาอีกแล้วมันมีอีกแล้วเรื่องมันจะต้องเกิดตอนประมาณคืนไม่กลางคืนดิมันเช้าแล้วแหละแต่มันเป็นเช้ามืด คือวันเนี้ย เราอะจะทำบุญอะทอดเอาเงินก้อนเนี้ยทำบุญทอดพระป่าหรือกฐินโอก็ไม่แน่ใจ แต่มันเป็นออกพรรษาออกพรรษานะ ไม่รู้อะแล้วโอก็เออ เขาก็ไปทำบุญวันเนี้ยจะทั้งทำบุญทอดพระป่ากฐินเนี่ยกองเนี้ย เพื่อจะให้ให้พระอาจารย์ได้บูรณะวัดอะไรเงี้ยนะคะ เราก็ไปอยู่กันที่เนี่ยที่วัดเนี่ยประมาณ น่าจะสองคืนสามวัน แต่คืนเนี้ยคืนเนี้ยเป็นคืนสุดท้ายแล้วที่เราจะ ทอดทอดพระป่าแล้วก็จะกลับ กลับบ้านนะนะ แล้วก็ทอดเพอ <coughs> พอตอนตีห้า ตีห้าที่ทุกคนป้าป้าที่เขาไปทำบุญกันนะนะเขาก็มาจากเขาก็ไปกันจากเยอรมันเนี่ยค่ะเพื่อนเพื่อนป้าแล้วก็แบบคนที่ จากเยอรมันเนี่ยก็ไปด้วยกันกับรถคันที่อาวขับไปเนี่ยนะ ไปถึง ก็มีประมาณสิบคนเก้าคนนะคะคือคนที่อยู่เนี่ยที่เราไปกันนั่นแหละ อาวก็แบบเป็นพ่อครัวพ่อครัวใหญ่เลยคือทำอาหารอะไรเงี้ยพวกแม่ชีก็ช่วยหั่นช่วยทำก็ช่วยกันทำนะคะก็ช่วยทำ ส่วนโออะ โอก็ได้ยินแล้วแหละว่าเออตีห้าเนี่ยเขาก็ลุกกันไปทำกับข้าวโอก็ได้ยินแล้วเสียงอาโอตั้ง หม้อหุงข้าวทำอะไรนะอาโอผู้ชายนะที่เขาขับรถไปโออาโอตื่นเช้ามาก แล้วโออะมันยังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่อยากตื่นเลยอะคือแบบว่า ในในชุดที่แบบว่าถือศีลแม่ชีนะคืนนั้นอะ ยังไม่อยากตื่นเลยยังแบบเขาก็ลุกกันไปหมดแล้วอะทั้งกุฏไม่มีใครเหลือแล้วเหลือโอคนเดียว เหลือโอคนเดียวเลยจริงๆเขาก็ล้างหน้าแปรงฟันกันคือเขาก็ไปช่วยกันทำกับข้าวแล้วโอ้เหมือนแบบว่าขออีกห้านาทีนะเดี๋ยวลุกอะไรเงี้ย ห้านาทีเดี๋ยวค่อยลุกแล้วโอ จะตัวโออะโอมีความรู้สึกว่าโอจะลุกอะเหมือนจิตเราอะจะลุกจะลุกขึ้นอะแต่มันไม่ลุกอะมันไม่ลุกมันยังนอนอยู่นึกว่าลุกไปแล้วลุกไปช่วยเขาในครัวแล้วนั่งนอนอยู่แล้วอยู่ๆโอได้ยินเสียงเสียงแบบคนแก่เลยนะ เรียกโอ โอ โหเรียกเลยตัวตอนนี้ขนลุกเลยอะ เรียกประมาณสักสองสามครั้ง เรียกชื่อโอนะแต่โอไม่ขานโอไม่ขานโอไม่ขานแต่โอก็รู้สึกตัวโอก็สะดุ้งแล้วโอก็ตื่นขึ้นมาโอก็รีบรีบโอก็นึกว่าแต่ในใจอะโอคิดว่าเออคงจะเป็นป้าแต่ว่าในในใจคิดว่าเป็นป้าแต่ในหัวคิดว่าทำไมเสียงป้าแก่จังวะ ทำไมเสียงป้าแก่เหมือนเสียงคนแก่เรียกเราอะ เรียกแบบ โอโออะไรเงี้ยแบบเสียงแบบคนแก่อะเสียงคนแก่เลยอะ โอ้เฮ้ย พอตื่นขึ้นมาก็มองไปที่ในครัวเฮ้ยป้าก็อยู่ในครัวนี่แบบก็เปิดแบบตอนที่เปิดกุดมาจะไปแปรงฟันอะถือผ้าขนหนูมาก็จะล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็จะไปช่วยเขาในครัวนะ ป้าก็อยู่ในครัวแล้วเมื่อกี้ใครเรียกวะอะไรเงี้ยแบบ <laughs> ใครเรียกเราวะอะไรเงี้ย พอล้างหน้าแปรงฟันเสร็จก็เดินกลับมาที่ที่กุดเอาของมาเก็บอะนะเอาผ้าขนหนูแปรงสีฟันมาเก็บ ก็เดินลงไปในครัว ก็ยังไม่อะไรก็ทำกับข้าวช่วยช่วยไป พอเสร็จจากพิธีทำเอ่อเสร็จทุกอย่างแล้วเดินทางกลับบ้าน โอก็เล่าให้ป้าอีกคนหนึ่งค่ะไม่ใช่ป้าที่มาจากเยอรมันนะคือป้าโออะที่อยู่ที่โพธารามอะแต่เราก็ไปด้วยกันโอก็เล่าให้ป้าฟังว่าป้าเมื่อเช้าอะโอตื่นมาโอได้ยินอะป้าเรียกโอป้าเขาพูดอย่างเงี้ยนะโอก็ถามป้าได้เรียกโอป่ะป้าบอกไม่ได้เรียก แล้วบอกว่าใครเรียกโอวะโอ้ยใครเรียกโอวะแต่เป็นเสียงเหมือนคนแก่อะเสียงคนแก่แบบเรียกอะเรียกอยู่สองสามเรียกอยู่สองสามครั้งแล้วก็หายไปโอตื่นโอสะดุ้งตื่นโอก็เลยเขาเสียงก็หายไปโอพูดอย่างเงี้ยนะเสียงก็เลยหายไป ป้าบอกเออ แล้วเองได้ขานเปล่าล่ะเขาบอกเฮ้ยโอไม่ได้ขานโอไม่ได้ตอบโอสะดุ้งตื่นโอก็เลยลุกมา อืมป้าเขาว่า อืมแต่โอก็ เฮ้ ป้าเจออะไรมาวะอะไรเงี้ย ป้าเขาก็เล่าให้ฟังตอนที่แบบเดินทางกลับบ้านกลับ เดินทางจากเหนือจากอีสานกลับบ้านนะฮะจะกลับโพธารามเนี่ยกลับมาตอนที่เรานั่งอยู่ในรถก็คุยกันอะไรเงี้ยก็คุยกันทุกคนป้าๆทุกคนก็เราก็ส่งทยอยส่งมาบ้านป้าๆเขาก็อยู่ทางภาคอีสานทางภาคอะไรเหนือภาคอะไรเงี้ยก็ทยอยส่งมาก็ส่งบ้านนี้บ้านนี้เมืองจังหวัดนี้จังหวัดนี้ก็ทยอยส่งมาก็เหลือเราแค่มีอาโอ แล้วก็มีป้าโออีกสองคนก็คือป้าที่มาจากเยอรมันแล้วก็ป้าที่มาจาก โพธารามที่อยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ แล้วโอ ก็คุยให้ฟังว่า เนี่ยว่าโอเจอเจออะไรยังไงมามั่งอะที่ในปรากฏการณ์ที่โอไปถือศีลครั้งเนี้ย แล้ว ป้าก็บอกว่าเออเขาไปถึงวันแรกอะที่ที่จังหวัดตากอะนะวัดนั้นอะเขาเจอ เขาเจอคนแก่ ฟาดลานวัดอยู่โอ้ โอ้แบบขนนี่เนี่ยเล่ายังขนลุกเลยอะคือแบบขนลุกเลยว่าเขาบอกว่าเขาเห็นตอนตอนตอน พระเขาจะทำวัดเย็นใช่ไหมคะ แต่ว่าป้าเขาเห็นนะว่าพระองค์เนี้ยเป็นพระแบบพระแก่แล้วคือแก่มากก็คือคือใส่ชุดเป็นพระอะค่ะ แต่ไม่ใช่พระอาจารย์ไม่ใช่พระในวัดคือพระเนี่ยในวัดจะมีแค่พระสององค์แต่เพอที่เขาจะมารับกองพระป่าก็คือจะมาวัดพระมารวมที่พระจะต้องรวมพระกี่องค์อะถึงจะได้รับกองพระป่าเนี่ยได้นะคะแต่มีพระอยู่แค่สององค์ก็มีพระพระอาจารย์ที่เคยมาถือศีลเอ้ยเคยมาจำวัดที่เยอรมันแล้วก็มีพระหนุ่มอีกองค์หนึ่งก็คือพระที่ที่บวชแล้วก็จำศีลอยู่ที่วัดเนี้ยวัดที่จังหวัดตากเนี่ยค่ะ ป้าบอกว่าไปถึงวันแรกป้าบอกเออเจอพระแก่ฟาดลานวัดอยู่แบบแก่แล้วแก่มากเหมือนหลวงตาเขาพูดอย่างเงี้ยนะเหมือนหลวงตาแต่ไม่ใช่พระอาจารย์แล้วก็ไม่ใช่พระหนุ่มองค์นั้นป้าพูดอย่างเงี้ยแล้วก็ทำตอนตอน สองสามวันที่เราอยู่ที่นั่นน่ะคือเราก็ต้องทำวัดเช้าวัดเย็นป้าบอกเออก็ไม่เจอท่านเนาะป้าก็ไม่เจอท่านแต่ป้าเขาก็นึกในใจว่าเขาต้องเจออะไรแล้วแหละ แล้ว พอเดินทางกลับป้าก็เล่าให้โอฟังแล้วโอก็แบบเฮ้ยโอก็เล่าทุกอย่างให้ป้าฟังนะแต่โอบอกว่าบุญครั้งเนี้ยที่เดินทางไปทำกันครั้งเนี้ยได้รับมาแบบเต็มๆได้รับมาบุญแบบว่าอิ่มมากอิ่มใจอิ่มมากๆโอก็ อุทิศบุญครั้งนั้นนะคะให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกทุกคนที่แบบที่แบบที่โอได้เคยได้ทำชาตินี้ชาติหน้าหรืออดีตชาติอะไรเงี้ย แล้วโอพอกลับมาถึงบ้านนะโอก็บอกแม่ว่าแม่แบมือนะโอเอาบุญมาฝากอะไรเงี้ยโอก็กราบที่มือแม่สามครั้งแล้วก็กราบที่มือพ่อโอสามครั้งโอก็บอกพ่อว่าพ่อว่าป้าเนี่ยโอเอาบุญมาฝากโอก็กราบเหมือนทุกครั้งต้องเหมือนตอนเด็กๆอ่ะที่เราไปถือศีลที่โรงเรียนจัดค่ายถือศีลน่ะทำพุทธเอ่อ เอ่อพระพุทธอะพระพุทธศาสนาที่เราเรียนอะไรเงี้ย ก็ทุกครั้งเวลาถ้าโอไปถือศีลอย่างเงี้ยโอก็จะบอกแม่กับพ่อว่าเออเนี่ยโอเอาบุญมาฝากอะไรเงี้ยโอก็โอจะกราบบอกแม่แบมือป้าแบมืออะไรเงี้ยโอก็จะกราบที่มือพ่อกับแม่สามครั้ง อะไรเงี้ยโอก็ แต่ครั้งนี้โอไปแบบมันคือมันมันเป็นบุญใหญ่มากโอได้ไปแบบหลายๆวัดอะทางภาคอีสานไปหลายๆวัดวัดแบบพระอาจารย์เกจิแบบ ที่แบบ อดีตอดีตหรือปัจจุบันเนี้ยเขาเขาก็แบบเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอะโอก็เลยแบบได้บุญมาแบบเต็มๆอะไรเงี้ย <coughs> ก็เนี่ยค่ะส่องปรากฏการณ์ที่โอเจอใน ในในการทำบุญครั้งนั้นครั้งใหญ่ครั้งนั้นนะคะครั้งใหญ่จริงๆอ่ะเป็นบุญครั้งแรกในชีวิตที่โอทำอ่ะ ที่แบบโอคิดว่ามันเป็นบุญใหญ่จริงๆที่โอเคยได้ทำทำมา เพอถือถือศีลนะโอก็เคยไปถืออะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งนั้นเรามีความสุขว่าโออิ่มจริงๆเป็นบุญที่อิ่มมากๆอะไรเงี้ย แล้วก็นานมากแล้วที่โอไม่ได้ถือศีลภาวนาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็มีทุกวันก็มีแบบว่าสวดมนต์ก่อนนอนก็ไหว้พระสวดมนต์ เหมือนทุกวันน่ะก็ทำทุกวันก็ยังทำอยู่อะไรเงี้ยพอทุกมุนจะรู้ว่าถ้าเข้านอนเนี่ยโอจะสวดมนต์ก่อนแล้วก็ไหว้กราบหมอนนะนะก็กราบหมอนแล้วก็กราบห้าครั้งโอกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็กราบพ่อกับแม่อะไรเงี้ยสามไอ้ห้าครั้งโอก็จะกราบเป็นอย่างเงี้ยทุกครั้งทุกครั้งที่โอทำก็จะทำอยู่อย่างเงี้ยประจำ ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ คือโอจะมาเล่าให้ฟังว่า โอไม่แน่ใจว่ามัน มันเป็นผี หรือว่าคนเราอะ ทุกคนอะ จิตเราอะ ถ้าเราจิตเราไม่นิ่งอะ มันฟุ้งซ่านอะ ถ้าเราตามจิตเราไม่ทันอะ เราอาจจะเป็นบ้าไปได้เลยนะคะ คน โอเข้าใจว่าคนที่แบบว่าจิตหลุดอะเป็นยังไง คือตรงนั้นอะ ตอนที่โอเจอครั้งนั้นอะ จิตโอแบบว่าเหมือนหลุดไปเลยจริงๆนะ มันหลุดแบบวูบเลยอะ ที่ไอ้ ไอ้บันไดงูอะ ไอ้บันไดลิงนั่นอะ วูบไปจริงๆ แต่เราตามจิตเราทัน คือครั้งนั้นคือโอแบบถือศีลภาวนาจริงๆอะ มันคือแบบเราทำตาม ตามผู้ใหญ่ด้วย แล้วว่าเหมือนแบบว่าเราโตแล้วด้วย ตอนนั้นเราประมาณสักอายุสักยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอะ ตอนนั้นอะนะ แล้วมันเหมือนแบบว่าเราโตแล้วเรามีสติพออะ ถ้าเป็นหรือว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคืออะไรแน่ แต่ว่ามันคือครั้งนั้นอะ มีความรู้สึกว่ามัน เราตามจิตเราทันนะ เราตามจิตเราทันว่า เออ เฮ้ย ตั้งสติแล้วดูให้แน่ๆว่ามันคืออะไร แล้วก็เห็นว่ามันเป็นบันได บันได บันไดลิงนั่นแหละค่ะ นั่นแหละโอที่จะมาพูดให้ฟังเนาะ ก็ ก็มาจะมาเล่าให้ฟังว่าประสบการณ์แบบว่าโอก็ไม่แน่ใจนะว่าผีหรือเปล่า แต่เดี๋ยวโอเดี๋ยวครั้งหน้าโอจะมาเล่าให้ฟังว่า ครั้งหนึ่งโอโอก็เคยเจอผีแบบว่า แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นผีหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครั้งหน้า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมีโอกาสดีๆจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ค่ะ คลิปนี้โอก็มาโม้ให้ฟังประมาณนี้ <laughs> เรื่องราวที่โอเคยประสบมานะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ